วันนี้เราอยู่กันที่หัวหินนั่นเองครับกับแบรนด์ที่เชิญเรามาในวันนี้กับ Triumph Thailand นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กับสองโมเดลนะครับหนึ่งโมเดลนะครับเปิดตัวไปที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะนำไปจัดแสดงในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีมีโมเดลพิเศษนะครับในช่วงเซอร์ไพรส์นะครับเป็นวันที่สองนะครับเรามาดูกันว่าจะเป็นในส่วนของโมเดลรถรุ่นอะไรนะครับวันนี้เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับกับผมแทนธรรมชาติกับการทดสอบรถใหม่อีกครั้งวันนี้ไปครับ วันนี้ก็สบายๆนะครับกับการมาทดสอบขับขี่นะครับกับโมเดลอย่าง Triumph Daytona หกหกศูนย์ Sport คลาสกลางนะครับซึ่งการทดสอบในวันนี้นะฮะ เขาเป็นสปอร์ตขนาดกลางนะครับที่มีการใช้งานในรูปแบบของการนำไปใช้บนท้องถนนนะครับขับขี่ในเมืองนะครับขับขี่ท่องเที่ยวนะฮะ เอ่อสำหรับการขับขี่ในสนามเนี่ยติดตามชมไว้ก่อนว่าไม่รู้ว่าจะมีได้ทดสอบกันเมื่อไหร่นะครับแต่ในครั้งนี้นะครับเราจะทดสอบแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับเดินทางในทริปนะครับแล้วก็มีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับของประเทศไทยนะครับมาร่วมกันทดสอบด้วยนะฮะรวมไปถึงนะครับในช่วงของ part ที่สองก็จะมีในส่วนของเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับกับโมเดลอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตอุบไว้ก่อนนะครับต้องบอกว่าอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษที่เพื่อนๆรอคอยอยู่นะครับหลายๆคนอาจจะได้เจอตัวจริงไปแล้วในงานนะฮะซึ่งไม่บอกว่าคือคันไหนนะฮะเดี๋ยวก็ติดตามชมเอาแล้วกันแล้วก็วันนี้ก็ต้องขออภัยในซุ้มเสียงนะครับก็ด้วยงานนะครับที่อัดกันมาไม่ว่าจะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนนะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โห ทำเอาเสียงผมนี่หายไปเลยนะครับก็หมดทริปนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นผมแป๊บนึงนะฮะเพราะขออนุญาตไปพักก่อนยังไงก็วันนี้ก็ติดตามชมครับว่าจะมีการทดสอบรถรุ่นใหม่และมีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจบ้างวันที่หนึ่งของการทดสอบรถนะฮะแล้วก็อยู่กับ Triumph Daytona หกหกศูนย์ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆวันนี้จะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันแรกของการทดสอบก็เดี๋ยวเราทดลองกันในใช้งานจริงๆก่อนเพราะว่าต้องบอกว่าสปอร์ตคลาสกลางแบบนี้ผมมองว่า position ของเขาเครื่องยนต์อะไรต่างๆแรงมงแรงม้าเนี่ยสามารถขี่ในสนามได้สบายมากจินตนาการ
คือต้องบอกเลยว่ารถนี่มัน
ช่วยยังยังยัง <laughs> มันเป็นรายการใหม่ที่ผมคิดเมื่อกี้ก็คือจินตนาการก่อนขี่
อ่า ผมว่ารถมันนั่งสบาย เพราะว่าตัว handlebar กับตัวแผงคอเนี่ยมันจับในตำแหน่งเดียวกัน
มันน่าจะอยู่ในช่วงที่
อ่า
ขี่ไกลๆสบาย
อันนี้หมายถึงตัวท่านั่งนะแต่ตัวเครื่องยนต์นี่ยังบอกไม่ได้เลย
อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปลองก่อน
นี่คือทัศนคติของพี่จูนคุณมอสจากซุปเปอร์ไบค์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นรายการใหม่ที่คิดเมื่อกี้เลย <laughs> ดีไซน์แบบนี้ถ้าคุณขึ้นมาขี่แล้วคุณจินตนาการว่าคุณจะเท่ขนาดไหนครับให้คะแนนตัวเองสิบ
ให้สักสิบสองแล้วกันครับ
โอ้โหนะครับรายการใหม่ครับเพิ่งคิดเมื่อกี้เลย
ซีกุ้งเรื่องกุ้งหรือซีกิเรากี้กูไว้กูลูกปากแกสิงคโปร์เลยยิงกูลูกบัวแก
ยัง ไหล ไหล ก็บอก
รีแบตเตอร์มากูที่สบายแก
เดี๋ยว
ให้เขาด่า
กูจะดูจะไปถึงไหนไม่ต้องห้าม
และนี่นะครับคือนักสติของพี่แบงค์กะเหรี่ยงนะครับนะครับและนี่เราอยู่กับพี่เอกนะครับกับเพจของเขาชื่อ
ไลท์สแนปครับสำหรับเยียโทน่านะครับ
พี่เอก
อ๋อสำหรับมันโทน่านะครับ การที่เราขี่รถเนี่ยนะพออากาศมันร้อนๆเนี่ยเวลาเราขี่รถเนี่ย
ต้องกินเฉาก๊วยไหม
อ่ะกินเฉาก๊วยอ่าเฉาก๊วยชากลางลาวนะครับ
ผมจะอธิบายให้ฟังที่พี่เอกพูดเนี่ยผมตีความหมายก็คือเขามีความดำดุเหมือนเฉาก๊วย
อ่า
แล้วก็มีซุ้มเสียงที่หวานเหมือนน้ำเชื่อมที่ใส่อยู่ในเฉาก๊วย
ในเฉาก๊วย
แล้วมันนุ่มด้วยนะ
และมันนุ่มนวลการนั่งควบคุม
เรื่องบาง
เอาละครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราอยู่กับการทดสอบรถรุ่นใหม่นะครับจาก Triumph Thailand นั่นเองนะครับวันนี้ผมแทนธรรมชาตินะครับกับรถสปอร์ต Middle Class นะครับขนาดกลางนะครับ Triumph Daytona หกหกศูนย์ คันนี้นั่นเองนะครับความจริงแล้วเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะเข้าใจว่านี่คือ Trident หกหกศูนย์ ที่ใส่ fairing เข้ามาถึงจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับแต่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ mapping ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกสูบนะครับ camshaft นะครับรวมไปถึงในส่วนของช่วงเกียร์หรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนอัปเกรดพัฒนาขึ้นมาความจริงแล้วไม่อยากลง detail เรื่องสเปคเพราะว่าจริงๆแล้วรถคันนี้เรามีการรีวิวสเปคกับพี่โยไปแล้วนะครับกับวันเปิดตัวนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพูดในส่วนของเรื่อง feeling จะเป็นส่วนใหญ่นะครับเรามาเบรกกันคร่าวๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูในเรื่องของสเปคนะครับกับเครื่องยนต์สามสูบเลี้ยงนะครับหกร้อยหกสิบ ซีซี Double Overhead Camshaft สิบสอง วาล์วนั่นเองนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเก้าสิบห้าแรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบนั่นเองรวมไปถึงนะครับแรงบิดอยู่ที่หกสิบเก้านิวตันเมตรที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบนั่นเองนะครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็ต้องบอกว่าซุ้มเสียงดีมากนะครับและก็เรื่องของอัตราเร่งนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นครับเป็นรถที่มีแรงบิดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีแรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับเขาเคลมว่าจากเครื่องยนต์ในตัว Trident หกหกศูนย์นะครับเจ้าเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับมีการอัปเกรดในส่วนของแรงม้านะครับขึ้นมาถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของแรงบิดนะครับก็มีการอัปเกรดขึ้นมาถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็ทำให้รถคันนี้นะครับมีเอกลักษณ์การใช้งานนะครับในรูปแบบของความเป็นสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับการใช้งานบนทางไฮเวย์ความเร็วสูงๆนะครับรวมไปถึงการทำ top speed ของรถคันนี้นะฮะทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับทำได้อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ จนถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเหลือเฟือจริงครับกับเครื่องยนต์ หกหกศูนย์ เครื่องนี้นะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับก็มีเสน่ห์ในเรื่องของรอบต้นกับรอบกลางนะครับมีความจัดจ้านนะครับเร่งแซง บิดกระแทกคันเร่งนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับก็มีระบบช่วยเหลือความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ที ซี นะครับ traction control นั่นเองนะฮะช่วยตัดการทำงานนะครับในจังหวะที่ล้อมีการ spin นะครับทำให้รถอยู่ในการควบคุมเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดได้นั่นเองนะครับในส่วนของคันเร่งนะครับก็เป็นคันเร่งแบบไฟฟ้านะครับ Ride by Wire นะครับก็มีการตอบสนองที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็ทำได้ดีมากๆทำให้การควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงหรือว่าการควบคุมในโค้งนะทำได้ดีมากๆสำหรับวันนี้เราทดสอบบนการใช้งานจริง ๆ บนท้องถนน แต่มันมีเรื่องที่ผมยังคงสงสัยกับเครื่องยนต์บล็อกนี้กับการใช้งานในสนาม หกหกศูนย์ คันนี้จะมีโอกาสได้นำไปทดสอบในสนามหรือเปล่า ก็ติดตามชมกันนะครับ ถัดมานะครับในเรื่องของ riding position นั่นเองนะครับ น้ำหนักสุทธิรวมแล้วอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กิโล วันนี้เป็นความสุขของผมกับการเข็นรถสปอร์ตแบบนี้มากๆ เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา เข็นควบคุมง่ายนะครับ ความสูงเบาะนะครับอยู่ที่ แปดร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับ กับความสูงของผม หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือพี่ๆที่มีความสูงต่ำกว่าผมวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความสูงนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสูงเบาะที่กำลังดีนะครับ เหมาะสมกับชาวเอเชียอย่างเรานะฮะ แล้วก็รวมไปถึงนะครับดีไซน์ส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับรองรับกับ position ของผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของแฮนด์นะครับก็จะมีการยกสูงขึ้นมามากกว่ารถสปอร์ตปกติ แล้วก็มีการเอนมาด้านหลังนะครับจับแฮนด์ได้อย่างกระชับมั่นคง และควบคุมได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมไปถึงในส่วนของพักเท้านะครับที่มีการยกสูงแต่เอนไปด้านหลังใช่ครับมีความเป็นสปอร์ตแน่นอนครับแต่มันทำให้ในส่วนของ handlebar กับตัวพักเท้าตำแหน่งของ position ในการนั่งนะครับทำได้เป็นอย่างดีอ่ะเรามาดูท่านั่งกันดีกว่านะครับ ผมนั่งให้ดู ตั้งตรงเลย และนี่คือท่านั่งแบบ touring นั่นเองนะครับขับขี่เดินทางทั่วไปนะครับพักผ่อนสบายมาก ถัดมานะครับเป็นส่วนของการนั่งในรูปแบบของสปอร์ตนะครับ หลังติดเบาะนะครับหมอบลงมานี่เป็นไง ผมรู้สึกว่า position เขาดีนะ มีความเป็นสปอร์ตและน่าขี่ในสนามมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยตัวแขนผมเนี่ยมันต่อกับเข่าได้อย่างเนียนกริบเลยดูดิ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าความเป็นสปอร์ตมีอยู่เต็มขั้นนะครับ รวมไปถึงการนำมาใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะ ก็สามารถทำได้แบบสบายๆ ตรงนี้เป็น riding position ที่ผมประทับใจเอามากๆ ปกติแล้วผมแทนธรรมชาตินะครับ ทดสอบรถแล้วนอกจากท่านั่งก็ต้องมีท่ายืน วันนี้เสียดายจริงๆครับ รถคันนี้ยังยืนไม่ได้ เอาไว้วันพรุ่งนี้แล้วกัน ถัดมานะครับ ในเรื่องของ riding position เนี่ยก็ต้องประทับใจในเรื่องของช่วงเว้าโค้งถังตรงนี้นั่นเองนะครับ โค้งรับเข่านะครับทำให้เราหนีบกับตัวถังนะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายพลิกเลี้ยวต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากๆ ควบคุมได้ง่ายมากๆ แล้วก็ยึดเกาะอยู่กับตัว body รถได้อย่างกระชับและมั่นใจสุดๆไปเลยนะฮะสำหรับผมแล้วไม่ได้เคยชินกับการขับขี่รถสปอร์ตนานๆสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าวันนี้มีปัญหาในส่วนของก้นหรือหลังหรือเปล่าไม่มีครับ อาจจะมีปัญหาเดียวที่ต้องสลับพักบ้างนั่นคือในส่วนของคันเร่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จับ V-grip ให้ถนัดนะครับ ก็จะสามารถขับขี่คันนี้ไปได้แบบนานๆครับ ถัดมานะครับกับการทดสอบหนักหนาการเข้าโค้งหนักๆ ตอบสนองได้ดีครับกับระบบช่วงล่างนะครับจากโชว่านะครับด้านหน้านะครับเป็นโช้คแบบ upside down ขนาดแกนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี เอส เอฟ เอฟ บี พี นะครับมีระยะยุบอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นโช้คเดี่ยวนะครับทำงานคู่กับ swing arm นะครับมีระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรจากโชว่าเช่นเดียวกันนะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงล่างนะครับที่มีการตอบสนองดีมากๆก็มีความ firm นะครับไม่มีอาการนะครับออกจากโค้งเปิดคันเร่งแรงๆหรือว่าการทำความเร็วสูงนะครับช่วงล่างชุดนี้ถือว่าเอาอยู่เก็บได้เนียนกิ๊บผมเลยบอกว่ามันมีประเด็นเดียวนะครับที่ผมสงสัยนะครับอยากรู้จริงๆว่าถ้าเขาไปเจองานโหดๆในสนามเนี่ยเขาจะเอาอยู่หรือเปล่านะฮะถัดมาที่ด้านล่างสุดนะครับกับระบบเบรกด้านหน้านะครับเป็นดิสคู่นะครับขนาดจานสามร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์แบบ radial mount สี่ลูกสูบนะครับพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ส่วนด้านหลังนะครับเป็นจานขนาดสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับปั๊มหนึ่งลูกสูบมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส เช่นเดียวกันนะฮะเบรกนี่การไล่น้ำหนักมาที่ดีมากๆเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูงชะลอความเร็วนะครับหรือกดเบรกในโค้งนะครับกับระบบ เอ บี เอส ที่เขาทำงานได้อย่างละเอียดนะครับทำให้การควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังในส่วนของระบบเบรกเนี่ยเอาอยู่แล้วก็ทำให้ผมมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยตลอดการขับขี่ในครั้งนี้เลยนะฮะถัดมานะครับในส่วนของวงล้อนะครับเป็นแบบอลูมิเนียมห้าซี่นะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับขนาดด้านหน้านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ แซด อาร์ ขอบสิบเจ็ดนั่นเองนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า แซด อาร์ ขอบสิบเจ็ดเช่นเดียวกันมัดมาพร้อมกับยางของมิชลินนั่นเองวงล้อนะครับมีความแข็งแรง คงทนและเบารวมไปถึงยางที่ให้มาเป็นยางจากมิชลินเลยนะครับเป็นยางคุณภาพ High Performance เลยนะฮะสามารถขับขี่ยึดเกาะทำได้ดีนะครับแต่ก็จะมีอาการบ้างเล็กน้อยด้วยพื้นผิวที่อาจจะมีทรายบนถนนค่อนข้างเยอะนะฮะรวมไปถึงยางอาจจะมีความใหม่ยังไม่ได้เปิดหน้ายางนะครับมันก็อาจจะยังมีอาการลื่นเพียงเล็กน้อยแต่ไม่ได้ส่งผลมาต่อผู้ขับขี่หรือผมเห็นอาการอะไรที่มันชัดเจนนะครับในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆที่ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกข้างนะครับมีการพับเก็บได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ปรับองศาได้เป็นอย่างดีจุดที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือในส่วนของดวงไฟนะครับด้านหน้านะครับเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมไปถึงไฟเลี้ยวนะครับรวมไปถึงไฟท้ายด้วยก็มีดีไซน์ที่ให้กลิ่นอายของความดั้งเดิมของเจ้าโมเดลนี้มากๆนะครับถังน้ำมันนะครับขนาด สิบสี่ ลิตรนั่นเองนะครับเติมเต็มถัง หนึ่งร้อยแปดสิบ โลวันนี้ยังขับขี่ต่อได้ยังไม่หมดนะฮะส่วนของเรือนไมล์นะครับแบบ ที เอฟ ที นะครับมีบอกรอบบอกความเร็วนะครับสามารถปรับเมนูรวมไปถึงโหมดการขับขี่ทริปต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันนะครับที่ประกับทางด้านซ้ายมือก็มีปุ่มโหมดสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ถึงสามโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Rain Road และสปอร์ตนั่นเองนะฮะโหมดสปอร์ตก็จะมีพละกำลังมาแบบเต็มเปี่ยมส่วนของ Rain และ Road นะครับก็ใช้งานลดทอนต่างกันลงมานะครับรถคันนี้นะครับมีฟีเจอร์มากมายนะครับอำนวยความสะดวกต่อผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะรถคันนี้นะครับจริงๆแล้วได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถแข่งนะครับในอดีตในรายการเดโทนานั่นเองซึ่งต้องบอกว่ามันได้แชมป์มาด้วยนะครับซึ่งดีไซน์ของรถคันนี้นะครับก็ยังคงถ่ายทอด ดี เอ็น เอ จากเจ้าเดโทนาดั้งเดิมนะครับสู่โมเดลนี้ยังคงความคลาสสิกนะครับแล้วก็รวมไปถึงเส้นสายความเป็นรถแข่งนะครับมีอยู่เต็มขั้นในส่วนของแฟ Fairing นะครับมีความคุมนะครับแล้วก็มีช่องระบายอากาศนะครับรวมไปถึงด้านหน้ารถนะครับก็จะมีในส่วนของช่อง ram air นะครับดูดอากาศช่วยให้การขับขี่นะครับทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถังน้ำมันนะครับมีการเว้าโค้งรับสรีระของผู้ขับขี่รวมไปถึงความสปอร์ตที่แอบอยู่ในเล็กๆน้อยๆนะครับกับการเว้าบนหัวถังนะครับให้มีช่องว่างสำหรับการหมอบเอาคางลงไปนะครับเพื่อตัดลมนะครับวันนี้นะครับก็ได้ทดสอบแบบเต็มวันนะครับข้อมูลอาจจะตกหล่นประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเรามีเวลาค่อนข้างน้อยนะครับก็ต้องบอกว่ายังมีเหลืออีกหนึ่งหัวข้อสำหรับเจ้าสปอร์ตคาร์ทกลางคันนี้ครับกับการขับขี่ในรูปแบบ racing นะครับขับขี่ในสนามนะครับเราก็ติดตามชมกันว่ารถคันนี้นะครับเขาจะสามารถตอบสนองได้ overall แค่ไหนนะครับผมขออนุญาตสรุปเลยแล้วกันนะครับรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าเหมาะกับผู้คนที่ชื่นชอบในความเร็วนะครับความตืดความแรงนะครับสปอร์ตเต็มขั้นดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนคันนี้ครับใช้บนท้องถนนโดดเด่นไม่เหมือนใครแล้วครับสนุกกับการขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบนะครับรถคันนี้จะตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะครับกับเจ้า Daytona หกหกศูนย์ คันนี้นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนั่นเองนะครับทั้งหมดสามสีนะครับมีสีแดงสีขาวแล้วก็มีสีดำกาไฟคันนี้นะครับที่เรานำมาขับขี่ทดสอบในครั้งนี้นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเขาใช้เครื่องยนต์นะครับ base ในการคิดค้น ดี เอ็น เอ นะครับจากเครื่องยนต์ที่ใช้ในการแข่งขัน โมโต ทู นั่นเองนะครับและนี่แหละครับคือรถที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับไม่ใช่เป็น Trident ใส่ fairing อย่างที่ใครคิดนะครับเขามีการพัฒนาในเรื่องของ Performance นะครับ Quality นะครับแล้วก็ Handling ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับและนี่ครับ Triumph Daytona หกหกศูนย์ ครับ อี พี ถัดไปนะครับรถทดสอบจะเป็นรถอะไรนะครับรุ่นไหนจากทาง Triumph นะครับเราติดตามชมกันครับ